ครับหลังจากที่เรานำไฟล์ไปจัดการเรียบร้อยแล้ว ตรวจสอบเรียบร้อยแล้วครับ เราก็จะนำไฟล์เนี่ยมาเข้าสู่เครื่องพิมพ์ครับ ส่วนวิธีการนำเข้านะครับไม่ยากเลยนะ อันดับแรกนะครับ เปิดที่ฝาก่อนกดปุ่มมุมบนซ้ายนะ กดเข้าไป จากนั้นนำแฟลชไดรฟ์เข้าไปเสียบ อ่ะเมื่อเสียบแล้วนะครับ เครื่องจะขึ้นหน้าต่าง auto มานะให้ทำการปิดไปได้เลย นะครับ จากนั้นจะมีหน้าต่างใหม่ขึ้นมานะครับ ให้กด Open File อ่ะทีนี้ก็จะขึ้นไฟล์ต่างๆที่เราทำการเซฟไว้ในแฟลชไดรฟ์นะ เราสามารถโยกลงมาได้เลยนะครับ ก็คลิกค้างลากลงมาใส่ได้เลยครับ จากนั้นกดโอเค รอสักพักหนึ่งนะครับ อ่ะจะเห็นได้ว่ามันจะ activate อยู่ฝั่งขวาก่อนแล้วย้ายมาฝั่งซ้ายนะครับ นั่นหมายความว่าถ้ามาอยู่ฝั่งซ้ายแล้วเนี่ย คุณจะสามารถปรับตั้งได้แล้วนะครับ ส่วนอีกวิธีหนึ่งในกรณีที่มีคนเสียบแฟลชไดรฟ์ค้างไว้นะครับ คุณสามารถกด import job ครับ เพื่อเลือกไฟล์งานของคุณได้นะครับ เหมือนคอมพิวเตอร์เลยนะครับ ก็เลือกแหล่ง ที่มาก่อนแล้วก็เลือกไฟล์นะครับ ที่เป็น .pdf ที่เราเซฟไว้ นะครับ ผมขอเลือกเป็นไฟล์ที่สอง กดโอเค เหมือนกันนะครับ ก็รอสักพักหนึ่ง ตอนนี้เขา activate อยู่ฝั่งขวาครับทำการอ่านข้อมูลอยู่ อ่าอ่าเสร็จแล้วก็เด้งมาฝั่งซ้ายนะครับ เหมือนกันเลย